ความคิดเห็นในรายการเป็นความรับผิดชอบของผู้พูดและผู้ผลิตรายการ ทั้งนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบห้า และมาตรา สี่สิบหก ที่ห้ามมิให้สถานีตรวจก่อนนำออกอากาศ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลายปมสัปดาห์นี้ทนายวันชัยสอนสิริกับผมเจิมศักดิ์ปิ่นทองอยู่ด้วยกันตรงนี้ครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์นี้เนี่ยเห็นเขาจะอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหม
ครับ แล้วก็พอดีพอดีอาจารย์มันครบรอบหนึ่งปีของคำตัดสินคดียึดทรัพย์ของคุณทักษิณ
โอ้ครบปีนึงนะ
ครบปีแล้วอาจารย์ ผมยังอยากจะดูเหมือนกันว่าเขาจะเอาเรื่องนี้มาอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่า
เออผมละเดาว่ากลัวว่าเขาจะไม่สนใจในเรื่องนี้มั้งเพราะมันเป็นประโยชน์ของประเทศชาติแต่ไม่ใช่ประโยชน์ของพ่อเขา
<laughs> แต่เรื่องที่เกี่ยวกับพ่อเขาอย่างที่อาจารย์ว่าเขาน่าจะเอามาพูดนะ
เรื่องอะไร
อ้าวเรื่องที่นักข่าวญี่ปุ่นตาย เขากำลังจะโพส เลย
อ๋อ
นี่แหละครับ
ที่พันเอกร่มเกล้าและทหารตำรวจตายอีกตั้งเยอะเนี่ยไม่เห็นสนใจไปสนใจอยู่แต่เพียงนักข่าวญี่ปุ่นเกาะเกี่ยวแห่ศพต่างชาติใช่ไหม
ครับนี่
อ้าว
<laughs> เรื่องเหล่านี้ต้องเอามาคลายปมนะ
อ้าวถ้างั้นเราไปปมปัญหาแรกกันเลย
ครับ
ประธานสภาผู้แทนราษฎร กับผม และบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้ร่วมกันลงลายมือชื่อ เพื่อขอยื่นญัตติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ท่านนายกรัฐมนตรี และ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลอีกเก้าท่าน จำนวนทั้งสิ้น สิบท่าน
ในที่สุดประเพณีการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านก็เริ่มต้นในกลางสัปดาห์หน้าจะมีการอภิปรายถึงสี่วันสามคืนคนทั่วไปหวั่นวิตกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเป็นเรื่องการหลอกใช้สื่อของรัฐเพื่อหาเสียงโจมตีทำลายฝ่ายตรงข้ามโดยมิได้ผลประโยชน์ที่แท้จริงตามหลักของการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่กำหนดในรัฐธรรมนูญ ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าหากการอภิปรายในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติฝ่ายค้านควรจะอภิปรายเรื่องอะไรเป็นหลักและรัฐมนตรีคนใดต้องรับผิดชอบ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยผมอยากให้อาจารย์เนี่ยปูพื้นให้ท่านผู้ชมเนี่ยทราบสักเล็กน้อยว่าเอ๊ะเห็นถึงฤดูการอภิปรายทีไรเนี่ยมันอภิปรายกันทุกครั้ง
อืม
และอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันคืออะไรครับ
ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยเลือกตัวแทนเข้าไปในสภา
ครับ
ในสภาเขาเลือกคนจำนวนหนึ่งไปเป็นฝ่ายบริหาร
ครับ
ที่เหลือเป็นฝ่ายค้านก็คือเป็นฝ่ายตรวจสอบ
ครับ
การที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแปลว่าไม่ไว้วางใจให้บริหารราชการแผ่นดินอีกต่อไป
อ๋อ
มันต้องเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่บอกว่า ฝ่ายค้านได้เฝ้าติดตามดูแล้วปล่อยให้ทำงานต่อไปบ้านเมืองจะเสียหาย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องขอยื่นญัตติเพื่อเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อ๋อ
มันไม่ใช่เป็นประเพณีที่กูทำทุกปีเลย
<laughs> โอ้แปลว่ามีหนึ่งฝ่ายหนึ่งฝ่ายบริหารอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายค้าน
ใช่
ซึ่งมีหัวหน้าฝ่ายแต่ละฝ่าย
ถูกต้อง
อ้าวแล้วอีกฝ่ายไม่มีหัวหน้าฝ่ายค้านเนี่ย
ก็อันนั้นก็เป็นกรรมของประเทศไทย เพราะเราไม่มีหัวหน้าของพรรคเพื่อไทยที่เป็นฝ่ายค้านที่เป็นสส
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีผู้นำฝ่ายค้านในรัฐสภาที่จะทำหน้าที่เป็นหัวหอกในการตรวจสอบ
อืม
กลายเป็นว่าฝ่ายค้านเป็นฝ่ายแค้นแทนยังไงล่ะ
อาจารย์ครับ ผมลองนึกดูเนี่ยถ้าผมเป็นฝ่ายค้านนะ
อืม
ผมจะอภิปรายเรื่องสำคัญชนิดว่า ผู้นำรัฐบาลตลอดจนคณะรัฐมนตรีเนี่ย ไม่ทำในเรื่องในลักษณะดังต่อไปนี้
อืม
หนึ่ง เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ทำให้ประเทศชาติเสียหายเป็นแสนแสนล้านสอง รัฐมนตรีหรือผู้นำฝ่ายรัฐบาลนั้นปล่อยปละละเลยละเว้น
อืม
ไม่ดำเนินการในเรื่องที่ประเทศเสียหายเป็นแสนแสนล้าน
อืม
และประการต่อมามัน ต้องมีพยานหลักฐานมั่นคงแน่นหนากะว่านกคากลางสภาได้เลย
อ๋อถ้างั้นผมเดาได้แล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษายึดทรัพย์ทักษิณจำได้ไหม
จำได้นี่แหละ
ยึดทรัพย์ไปจากทรัพย์ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านถูกยึดไปประมาณ สี่หมื่น กว่าล้าน
ครับ
หาคนผิดมาลงโทษหรือไม่
นี่อาจารย์
เงินทองที่ไปลิบมาเนี่ยมาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือไม่
และปล่อยปละละเลยจัดการกับไอ้คนที่ประพฤติมิชอบทุจริตคิดโกงบ้านโกงเมืองที่ผมบอกว่าเสียหายเป็นแสนแสนล้านนี่แหละอาจารย์
อ๋อเพราะศาลฎีกามีใบเสร็จออกมาเรียบร้อยมีคำพิพากษาชี้เป็นประเด็นประเด็นใช่ไหมย้อนกลับไปดูกันนิดหนึ่งดี
ครับดี
ทำไมศาลฎีกา พิพากษายึดทรัพย์ทักษิณ ร่ำรวยผิดปกติ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรและครอบครัวร่ำรวยขึ้นมาจากสัมปทานผูกขาดกิจการดาวเทียมโทรคมนาคมและโทรศัพท์มือถือ สัมปทานผูกขาดดาวเทียม ได้มาในยุคเผด็จการทหารรสช.
หากินกับสัมปทานผูกขาดจากนั้นก็พยายามแสวงหาอำนาจรัฐแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเล่นการเมืองด้วยตนเอง เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ภายใต้เงื่อนงำว่าตนและคู่สมรส ยังคงถือไว้ซึ่งหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นและบริษัทในเครือ เพียงแต่เล่นไม่ซื่อใช้ชื่อผู้อื่นเป็นคนถือหุ้นแทน ทั้งตัวแทนเชิดกองทุนลับและบริษัทที่ตั้งอยู่บนเกาะฟอกเงิน แต่เจ้าของผู้มีอำนาจและผู้รับผลประโยชน์ที่แท้จริง ยังคงเป็นพันตำรวจโททักษิณและคู่สมรส การยังคงเป็นเจ้าของหุ้นในบริษัทได้รับสัมปทานจากรัฐและบริษัทโทรคมนาคมที่เป็นคู่สัญญากับรัฐ เป็นการกระทำที่เป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ส่วนรวมซึ่งมีกฎหมายห้ามไว้ตั้งแต่ก่อนที่พันตำรวจโททักษิณจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อป้องกันมิให้ผู้บริหารประเทศใช้อำนาจการเมืองไปเอื้อผลประโยชน์แก่ธุรกิจส่วนตัว แต่แล้วอาศัยความไว้วางใจของประชาชนเข้ามามีอำนาจรัฐกลับเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวเหิมเกริมอาศัยอำนาจรัฐเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจส่วนตัวโดยมิชอบหลายครั้งหลายกรณี การแก้ไขสัญญาสัมปทานเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อลดอัตราส่วนแบ่งรายได้โทรศัพท์มือถือแบบใช้บัตรจ่ายเงินล่วงหน้าหรือบัตรเติมเงินให้แก่บริษัท เอ ไอ เอส มูลค่ากว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท การแก้ไขสัญญาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อให้บริษัท เอ ไอ เอส เข้าไปใช้เครือข่ายร่วมหรือโรมมิ่ง ทำให้ เอ ไอ เอส ได้รับผลประโยชน์โดยตรงไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท การใช้อำนาจแปลงค่าสัมปทานโทรคมนาคมเป็นภาษีสรรพสามิต ซึ่งนอกจากจะเอื้อประโยชน์แก่บริษัท เอ ไอ เอส แล้ว ยังเป็นการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือกีดกันผู้ประกอบการโทรคมนาคมรายใหม่ และทำให้หน่วยงานของรัฐคู่สัญญาได้รับความเสียหายกว่า สามหมื่น ล้านบาท การให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank อนุมัติเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำกว่าต้นทุนแก่รัฐบาลทหารพม่า สี่พัน ล้านบาท เพื่อให้บริษัทชินแซทเทลไลท์ได้รับผลประโยชน์จากพม่า เกิดความเสียหายแก่ส่วนรวม จนต้องตั้งงบประมาณแผ่นดินของประชาชน มาชดเชย นอกจากนี้ ยังมีการเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจ แก่กิจการดาวเทียมของบริษัทชินอีกหลายกรณี มูลค่าผลประโยชน์หลายหมื่นล้านบาทเป็นต้น ผลประโยชน์จากการใช้อำนาจรัฐทั้งหมดนั้น ล้วนตกอยู่ในเครือชินคอร์ปอเรชั่นซึ่งครอบครัวของพันตำรวจโททักษิณยังคงถือหุ้นเป็นผู้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงอยู่ทั้งสิ้น และแล้วเมื่ออาศัยอำนาจรัฐเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจของชินคอร์ปอเรชั่นอย่างมโหฬาร ทำให้มูลค่าหุ้นของตนเพิ่มสูงขึ้นมหาศาล แล้วยังได้อาศัยอำนาจรัฐทำการแก้กฎหมายเพื่อให้สามารถขายหุ้นแก่ต่างด้าวได้ทั้งหมด ทำการรวบรวมหุ้นที่เป็นเจ้าของอยู่แต่ใช้ชื่อผู้อื่นขายให้แก่กลุ่มเทมาเซกของประเทศสิงคโปร์มูลค่ากว่า เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาท โดยกลวิธีหลีกเลี่ยงไม่จ่ายภาษี มีการยักยอกถ่ายโอนหุ้นจากกองทุนลับหรือบริษัทบนเกาะฟอกเงินผ่านบุคคลใกล้ชิด ก่อนจะขายให้ตัวแทนเชิดหรือนอมินีของต่างด้าว เพราะหากให้บริษัทเป็นผู้ขายอย่างตรงไปตรงมา แม้จะซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ก็ยังต้องจ่ายภาษีให้รัฐ โดยที่ทรัพยากรสื่อสารดาวเทียมและคลื่นความถี่โทรคมนาคมทั้งหลาย ล้วนแต่เป็นสมบัติของแผ่นดินไทย นี่คือเงื่อนงำแห่งผลประโยชน์ส่วนตัวที่พันตำรวจโททักษิณพยายามปกปิดและหลบเลี่ยงที่จะชี้แจงต่อสาธารณชนมาโดยตลอด มักอ้างว่า ตนร่ำรวยตั้งแต่ก่อนจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่กลับไม่เคยอธิบายได้เลยว่า เหตุใดเมื่อเข้ามาเป็นนายกแล้วกลับใช้อำนาจรัฐก่อให้เกิดความเสียหายต่อแผ่นดินเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจของตนเองและพวกพ้องอย่างมโหฬาร ทำให้ตนร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นผิดปกติ
ต้องรู้ว่าผมเป็นใคร ไม่ต้องห่วง ผมเอาตัวรอด ผมจะไม่ยอมอีกแล้วสำหรับเผด็จการแบบนี้ มันอยู่แค่เอื้อมแล้ว เราต้องอดทน สู้ต่อไป อย่ายอมแพ้ครับ
ในที่สุด จึงนำไปสู่การดำเนินคดีในชั้นศาลฎีกา ซึ่งเป็นศาลยุติธรรมระดับสูงสุดของประเทศไทย เพื่อพิจารณายึดทรัพย์อันได้มาโดยมิชอบให้ตกเป็นของแผ่นดิน
องค์คณะผู้พิพากษา จึงมีมติด้วยเสียงข้างมากว่า ทรัพย์สินที่ต้องตกเป็นของแผ่นดิน คงมีเฉพาะเงินปันผลค่าหุ้นจำนวน หกพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาท เจ็ดแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ยี่สิบเก้า บาท และเงินที่ได้จากการขายหุ้นหลังหักราคาหุ้นที่มีอยู่เดิมแล้วจำนวน สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ล้าน เก้าแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบสามล้าน หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ พร้อมดอกผลของเงินจำนวนดังกล่าว